สวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาของพิกัดกีฬาข่าวเช้าวันเสาร์ครับอยู่เกาะติดข่าวสารวงการกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศกับผมภาคยุทธภาคเรืองไพศาลครับอิตาลีแล้วก็สเปนเป็นอีกสองทีมล่าสุดนะครับที่เดินหน้าเข้าสู่รอบสองตามหลังฝรั่งเศสเจ้าภาพครับ เมื่อคืนนี้ครับกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร สองพันสิบหก ที่สตาเดียมมูนิซิปาลในเมืองตูลูสครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองของกลุ่ม อี อิตาลีเจอกับสวีเดนครับปรากฏว่าตลอดทั้งเกมทั้งสองทีมก็พยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่กันอย่างสนุกครับแต่จังหวะสุดท้ายนั้นยังคงพังสกอร์ไม่ได้แต่ว่าก่อนหมดเวลาเพียงแค่สองนาทีอัสซูรี่ก็ได้ประตูสำคัญจากเอแดแนวรุกครับที่ลากตัดจากซ้ายมายิงด้วยขวาบอลเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงามและเป็นประตูชัยให้กับอิตาลีเฉือนชนะสวีเดน หนึ่งศูนย์ เก็บชนะสองนัดรวดครับมีหกแต้มเต็มการันตีพื้นที่รอบสิบหกทีมแน่นอนแล้วต่อจากฝรั่งเศสเจ้าภาพนะครับส่วนสวีเดนครับต้องไปลุ้นต่อลมหายใจนัดสุดท้ายกับเบลเยียมต่อไปครับ ข้ามไปดูกันที่สนามอาลีอันส์ริเวล่าในเมืองนีสบ้างครับนัดที่สองของกลุ่มดีสเปนแชมป์เก่าเจอกับตุรกีเกมนี้ครับเป็นนักเตะกระทิงดุเหนือกว่ามากตอนเอาชนะไปขาดลอย สามต่อศูนย์ ครึ่งแรกครับออกนำไปก่อนสองลูกจากลูกโหม่งของอัลบาโลโมราต้านาที สามสิบสี่จากนั้นอีกเพียงแค่สามนาทีต่อมาก็บวกเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกจากโนลิโตและครึ่งหลังครับสเปนก็มาได้ประตูย้ำชัยจากโมราต้าคนเดิมเก็บหกแต้มเต็มเหมือนกันนะครับผ่านเข้าสู่รอบสองต่อไปส่วนตุรกีแพ้สองนัดรวดโอกาสในการตกรอบนั้นสูงมากเพราะตอนนี้ประตูได้เสียลบสี่เข้าไปแล้วครับ ผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มนี้นะครับปรากฏว่าเช็กและตีเสมอโครเอเชียในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเป็นการยิงจุดโทษของกองหน้าตัวสำรองนะครับทำให้จบเกมนั้นเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ และโปรแกรมในคืนนี้จะเป็นการลงเตะของนัดที่สองนัดสุดท้ายนะครับของอีกหกทีมที่เหลือนะครับสองทุ่มครับในกลุ่ม E เบลเยียมจะพบกับไอซ์แลนด์ไอร์แลนด์นะครับและห้าทุ่มเป็นกลุ่ม F ครับไอซ์แลนด์พบกับฮังการีและปิดท้ายตีสองโปรตุเกสจะพบกับออสเตรียลุ้นกันกับโปรแกรมนัดที่สองในอีกสามคู่ที่เหลือของค่ำคืนวันนี้ครับ